พูดหน้ากล้องให้คล่องแบบไม่ท่องจำทำแบบนี้ ให้เพื่อนๆเป็นตัวของตัวเองนะคะ ให้เราเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด และที่สำคัญเราออกมาพูดในเรื่องที่เรารู้ เราเป็นตัวของตัวเองแล้วพูดในเรื่องที่เรารู้อะ ยังไงเราพูดคล่องอยู่แล้ว มันไม่ต้องท่องอะไรมาก เพราะว่าเนื้อหามันจะไหลลื่นออกมาเอง เพราะว่าเราอะพูดในสิ่งที่เรารู้ถูกไหม และที่สำคัญมันจะดูเป็นธรรมชาติ ถ้าเราเป็นตัวของตัวเอง มันจะดูสบายๆ ดูซอฟต์ ไม่เกร็งมาก พูดผิดพูดถูกเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นการออกมาทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดก็ตาม การที่เราพูดผิดพูดถูกมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่มีใครสามารถแบบพูดได้เป๊ะเป็นแบบตามสคริปต์ทุกคำ อยากให้เป็นธรรมชาติแล้วเป็นสิ่งที่เรารู้จริงๆ พูดไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวผิดบุคลิกที่ดูดี นั่งถ้านั่งก็นั่งหลังตรงนะคะ ถ้ายืนก็ให้ยืนตัวตรงหน่อยเนาะ ให้ดูดี การแต่งกายแล้วแต่ที่แบบที่เราชอบเลย เอาแบบที่เราชอบแล้วมั่นใจแล้วสบายใจ การที่เรานั่งหลังตรงบุคลิกดี มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจถูกไหม มันก็ส่งต่อความมั่นใจออกไปได้ สุดท้ายเลยขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ อยากพูดคล่อง ไม่อยากท่องจำแล้ว ก็ให้ออกมาพูดบ่อยๆค่ะ พูดบ่อยๆ เราก็จะพูดเป็นธรรมชาติแล้วมันก็จะดู smooth ไปเอง เพราะเราทำบ่อยๆ ทำสม่ำเสมอ ยังไงเราก็พูดคล่องขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้โค้ชจูนด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจของโค้ชจูนนางฟ้าอสังหาด้วยค่ะ โค้ชจะมีความรู้ดีๆมาส่งต่อให้เพื่อนๆอีกนะคะ